สำหรับสเปคกล้องนะครับ realme สิบ Pro Plus ก็ให้กล้องหลักนะครับความละเอียดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลจะอยู่อันด้านบนสุดนะครับ แล้วก็มีรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็รองรับ พี ดี เอ เอฟ นะครับ โฟกัสได้ค่อนข้างรวดเร็ว มีเลนส์มุมกว้างนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ให้มุมมอง หนึ่งร้อยสิบสอง องศา แล้วก็เลนส์เข้าใกล้ depth นะครับ ขออภัยครับ ไม่ใช่เข้าใกล้ depth เป็นเลนส์เข้าใกล้ macro นะครับสองล้านพิกเซลนะครับ depth นี่ใช้ตัวหลักก็ได้ครับ เพราะว่าตัวหลักก็เก่ง ถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับ อยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ช้าสุดอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ที่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ก็คือ slow motion ได้ และแน่นอนครับ มันก็ต้องมาพร้อมกับกล้องหน้า กล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ครับ สำหรับเรื่องกล้องนะครับ ก็จะรองรับในการซูมนะครับสำหรับภาพนิ่งนะครับ ศูนย์จุดหก หนึ่ง แล้วไป สาม เลยนะครับ แล้วก็สามารถซูมได้สูงสุด ยี่สิบ เท่านะครับ อันนี้คือปกติ และสามารถที่จะปรับให้มันเรียนรู้กับการถ่ายก็คือ Scene Zone เป็น เอ ไอ ได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่ปรับเพิ่มลดแสงชดเชยแสงได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์กับ Retouch Retouch คือทำให้เกิด Beauty แล้วก็ปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ ปุ่มที่นิ้วชี้ข้างขวาผมชี้อยู่นะครับ นั่นก็คือปุ่มสำหรับสแกนนะครับ Google Lens นั่นเองครับ แล้วก็ยังมีโหมดถ่ายภาพอื่น เช่นโหมดคน หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลต้องกดเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าถ่ายได้เลย มีโหมด Street นะครับ โหมด Street ก็คือเราสามารถที่จะเรียนรู้จากการถ่ายนะครับ ตั้งแต่ สิบหก ยี่สิบสี่ ห้าสิบ แล้วไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณ ห้า เท่านะครับ มีโหมดกลางคืน โหมดกลางคืนนี่สามารถเลือกเป็นโหมด Pro ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ถ่ายกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง รวมถึงสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะ นอกจากนี้นะครับวิดีโอนะครับก็สามารถจะใช้ tracking ได้ โหมดกันสั่นก็มี มี เอ ไอ นะครับ ก็คือปรับเรื่องของโทนภาพ แล้วก็สามารถเลือกโหมดแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเป็น Full เอช ดี หกสิบ เป็น โฟร์ เค สามสิบ นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าอื่นได้นะครับ ซึ่งตั้งค่าอื่นๆนั้นก็สามารถที่จะตั้งค่าตั้งแต่เปิดลายน้ำนะครับ ช่องตัดของแนวเส้นทำให้เราถ่ายภาพได้แม่นยำขึ้น มีเรื่องของการวัดระดับได้ด้วยนะครับ เสียงชัตเตอร์ การ ใช้เซลฟี่แบบพลิกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการบันทึกตำแหน่งวิธีการถ่ายนะครับ ว่าเอ้ยจะให้ตั้งเป็นการเปิดแสดงฝ่ามือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงแก้ไขเรื่องภาพผิดเพี้ยนอะไรอย่างนี้ เข้าโหมดกันคืออัตโนมัติปรับประสิทธิภาพขั้นสูงล็อกโฟกัสวิดีโอขั้นสูงอะไรอย่างนี้ สามารถที่จะตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับ คือrealmeก็จัดให้ค่อนข้างเยอะ มาดูรูปแบบอื่นๆกันนะครับ ก็จะมีโหมด Pro นะครับ โหมด Pro ก็คือโหมด Pro ปกติแบบนี้นะครับ โหมดภาพยนตร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือน Oppo ไหมล่ะ อ่ะ เหมือน โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น slow motion time lapse กล้องคู่ กล้องคู่ หน้าหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมด ตัวของ Tip Shift ถ่ายภาพหมู่ แล้วก็ Starry นะครับ Starry คือถ่ายพวกท้องฟ้าดวงดาวอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เห็นแบบนี้แล้วโหมดกล้องเยอะใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ากล้องหน้านั้นนะจะมีความแตกต่างจากกล้องหลังแค่ไหนครับ
สำหรับ realme นะครับ สิบ Pro Plus ก็ยังคงมีกล้องหน้าความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายรูปตัด กดโฟกัสต่างๆได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นโฟกัสนะครับ มันเป็นแบบ fix focus แล้วก็สามารถที่จะละลายหลังได้แบบนี้นะครับ โดยเราสามารถปรับเรื่องของรูรับแสงให้เหมาะสมได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถปรับเรื่องของ Beauty Mode นะครับ ได้แบบนี้ โดยที่มันสามารถที่จะเรียนรู้ว่า เอ้ย ใบหน้าของเราต้องปรับเบอร์ไหนนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของวิดีโอนะครับก็ยังปรับ Beauty แบบ Retouch ได้นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ สามารถปรับละลายหลังได้ แต่ว่าความละเอียดจะความละเอียดจะลดลงนะครับ เหลือที่ เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็ยังมีระบบกันภาพสั่นไหวได้ด้วยนะครับ และยังสามารถที่ถ่ายภาพได้แบบมุมกว้างด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า realme สิบ Pro Plus กล้องหน้าและกล้องหลังทำผลงานออกมาได้ขนาดไหน รับชมได้เลยครับ
ถึงแม้ว่าในเรื่องของสเปคกล้องอาจจะไม่ได้มีการอัปเกรดมาจากรุ่นเดิมนะครับ แบบว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆ ตัวนี้ก็มีระบบ เอ ไอ ที่ทำให้ภาพนั้นออกมาค่อนข้างคมนะครับ แล้วก็ยังสามารถซูมได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหก นะครับ จนถึง ยี่สิบ เท่าแบบดิจิตอลนะครับ ภาพออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะมีแตกๆบ้างเพราะว่าเป็นดิจิตอลนะครับ ต่อมาเรื่องของการถ่ายภาพอาหารนะครับ ก็ยังคงทำได้ดี แล้วก็ยังมีโหมด macro ซึ่งจะทำให้เราเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี แต่ว่าตัวเลนส์นั้นความละเอียดน้อยนะครับ ก็เลยทำให้ในภาพออกมาที่ออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นภาพในการถ่ายอาหารเกี่ยวกับแสงแบบนี้นะครับ ก็ยังคงจัดว่าทำได้สวยอยู่นะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ก็สามารถทำได้ดีนะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นในกับลูกเล่น Street Mode นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพต่างๆที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ย ก็ทำให้มันสามารถดูไว้ว่ามันสามารถปิดฟิลเตอร์ได้ค่อนข้างเยอะ และก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับก็จะเป็นรายละเอียดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีทุกสถานการณ์อยู่เช่นเคยครับ
สำหรับในการถ่ายวิดีโอนะครับ ในเลนส์มุมกว้างไม่สามารถจะซูมได้นะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะซูมแบบดิจิตอลนะครับ ได้สูงสุดถึง สิบ เท่านะครับ เราก็ต้องผลัก toggle ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ได้สูงสุดถึง สิบ เท่าอย่างที่คุณเห็นครับ ภาพก็จะแตกนิดนึงครับ
นอกจากนี้นะครับในเรื่องของผลงานการถ่ายภาพกลางคืนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีพอสมควรนะครับ ในเรื่องของสีสันแล้วก็เรื่องของ contrast ต่างๆนั้นถือว่าค่อนข้างดีโดยเฉพาะการเปิด เอ ไอ ส่วนตัวเลนส์นะครับก็คือสามารถที่จะถ่ายรายละเอียดเข้าใกล้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายฝาขวดน้ำนะครับ หรือการถ่ายครัวซองเนี่ยบางทีถ้าเราเปิดอย่างเช่นตัวลายน้ำมันก็จะมีขึ้นมาบ้างนะครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของการถ่ายอาหารในที่แสงน้อยก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ต่อมาก็ยังสามารถที่ถ่าย time lapse ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ในระดับที่เราถ่ายการจราจร หรือเราถ่ายแบบที่เป็นภาพแบบการถ่ายพระอาทิตย์ตกได้ค่อนข้างสวยงามใช้ได้เลยนะครับ รวมถึงการถ่าย slow motion นะครับ ที่ทำได้ช้าสุดที่ เก้าร้อยหกสิบ frame rate อันนี้อาจจะเป็นการถ่ายควันนะครับ อาจจะเห็นได้น้อยหน่อยนะครับสำหรับคนที่สังเกต รวมถึงโหมดกล้องคู่ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ
สำหรับวิดีโอนะครับของกล้องหน้าอันนี้คือสภาพแสงปกตินะครับ ก็จะมีความละเอียดสูงสุดนะครับ ที่ทำได้ก็คือ Full เอช ดี นะครับ สามสิบ frame rate แต่ว่านี้เราไม่ได้ใช้โหมดละลายหลัง เดี๋ยวเราจะให้คุณดูโหมดละลายหลังกันต่อนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร สำหรับอันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับด้วยกล้องหน้าของ realme 10 Pro Plus นะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าแบบละลายหลังในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ มันสามารถที่จะละลายได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า แต่ว่าผมปรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กำลังสวยดีใช้ได้นะครับ คือมันก็ไม่ได้ดูหลอกตามมาสักเท่าไหร่ และยังสามารถปรับ Beauty Mode ไปพร้อมกันได้นะครับ
ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายด้วยกล้องหน้าในที่แสงน้อยนะครับ โดยที่เราปิดระบบกันสั่นนะครับ ภาพที่ออกมาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเราเปิดระบบกันสั่นนะครับ คือภาพก็จะเนียนขึ้นระดับหนึ่งนะครับ แต่ข้อสังเกตที่ผมตั้งออกมานะครับ มันก็ยังมีอาการสั่นๆอยู่บ้าง เพราะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์นั่นเองครับ
อันนี้ทดลองนะครับในการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ โดยที่มีเรามีไฟแค่ดวงเดียวที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เป็นสถานที่ที่เงียบด้วยนะครับนั่นก็คือในรถเสียงออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เมื่อเทียบกับภายนอกนั้นผมคิดว่าเสียงน่าจะดีกว่า